โอ้ต้องเจอผมนี่ไงเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า <chuckles> ว้าว <laughs> นี่มัน <chuckles> ท่าปั่นโอ้โหปั่นเร็วมาก เฮ้ยแมปนี้สนุกอ่ะ นี่ <laughs> โคตรเท่สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับซึ่งอยู่ในแมป Obby นะครับก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้วด่านแรกจบไปแล้วสังเกตว่ามันมีทั้งหมด5ด่านและเราจะทำการผ่านทั้งหมด5ด่านโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าด่านแรกนี่ก็ง่ายๆนะ ตรงมาเลยฮะตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่ โอ้เฮ้ยรู้สึกว่ามันโดดแล้วมันเร็วขึ้นนะ โอ้ยจริงด้วยฮะ อุ้ยเลเซอร์เลเซอร์ อ่ะเริ่มมีอุปสรรคละข้างหน้าไอ้ลูกตุ้มนี้ ฮึบ อันนี้ต้อง <chuckles> ระวังหน่อย เฮ้ยมีคนอยู่ข้างหน้า รอด้วย ไปก่อนละ บอกเขารอ อันนี้ ยากอยู่นะยากอยู่นะโอ้ โอ้โห รอดหวุดหวิด แค่ ต้องค่อยๆไป อยากไปเวิลด์2แล้ว ฮึบฮึบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> อย่างพลิ้ว โอ๊ย เกือบตกอะไรวะเนี่ยอ๋อแค่ขึ้นลงเฉยๆไม่น่ามีอะไรนะ ผ่านฉลุย โอ้ยเขามีมอไซค์แล้วอ่ะ เขามีมอไซค์แล้วทุกคน มันจะผ่านง่ายขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราต้องรอมาดู แมป2ก่อน ว่ามันจะยากแค่ไหนเพราะว่ามันยากไปเรื่อยๆ นี่นี่ ยังไงล่ะ โอ้อ๋ออันนี้เริ่มยากละ โอเคไปได้ไปได้ไปได้ โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยตายหนึ่ง <chuckles> โอ้ยว่าจะไม่ตายแล้วเชียว ไหนบอกง่ายๆ ไหนบอกง่ายๆโอเค ฮึบ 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 อุ้ยตกตกผมไม่ <chuckles> เกือบไปแล้ว เฮ้ยผมมาถึงครึ่งทางแล้วเร็วมากเลย เจอเพื่อนอีกคนหนึ่ง <chuckles> เพื่อนตกไปแล้ว โอ้ยอันนี้ยากนะเนี่ย ฮึบค่อยๆค่อยๆใจเย็น อื้อฮือพริ้วมาก พริ้วสุดๆ โอ้ โอ้ ผ่านฉลุย อ๋ออันต้องโดด เอ๊ะ <chuckles> ผมเกลียดลูกตุ้มนี่มากเลยอะ อืม โอเค รีบไปหน่อย รีบไปหน่อย ตอนแรกอะ โอ้โอ้โอ้ <chuckles> จักรยานเพื่อนเท่มาก แต่เราเร็วกว่านะ โอ๊ย รอด้วย เนี่ยด่านแรกมันมีอะไรให้เราอะมีช่องเล็กๆให้เรามุดไปได้ ถ้ามันยากขึ้นมันจะยากขึ้นแบบไหนนะ โอ๊ยอื้อฮืออื้อฮือ เกือบลงช่องแล้ว โอ๊ยชนไม่ได้ ชนไม่ได้ ชนไม่ได้ กระโดด โดด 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 อย่างเซียน โดด <chuckles> ใจเย็น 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 อันนี้ใช่ไหม โอเค โอ๊ย โอเค เรา มีประสบการณ์มาจากการเล่นครั้งแรกเมื่อกี้ นี่น่าจะครั้งที่2ไม่ก็ครั้งที่3นะผมลืมผมเล่นไปเมื่อกี้เองอะ โอ๊ย เราก็รีบเกิน ฮึบ ฮึบ มา ใจเย็น ใจเย็น เราทำได้ โอเค โอ้โอ้ โอเค นึกว่าจะโดนปัดตกละเฮ้ยเผลอแป๊บเดียว ตายไป15แล้ว ไม่คิดว่าจะตายเยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าเล่นแบบรีบๆอะฮะ เฮ้ยผมมาแล้ว เส้นชัยถึงแล้ว ถึงแล้ว ฮึบ โอเค อ๋อกินเวลาไปตั้ง11นาที มาพร้อมกันหรือยัง ไปเลย ไม่รีรอ โอ้ ดูเหมือนจะยากนะ ฮึบ อื้อหือ ไม่เกินความสามารถ โอ้ อันนี้ก็ โอเค รอจังหวะ รอจังหวะ รอจังหวะครับ โอ๊ย ใจร้อน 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 โอ๊ย เมื่อกี้ ฮึบ ฮึบ 22% แล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ย ไม่ ผมเกลียดไอ้ตุ้มๆนี่ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วครับ ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ไม่ถึง สวัสดีเพื่อน มาเร็ว เราไม่รอนะ อ๋อ อ๋อ ทางนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ใช่แหละ มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> โอเค ใช่ด้วยครับ ผิวไหว ฮึบ ฮึบ เดี๋ยว โอเค อ้อ อ้อ ต่อ ไปต่อ <laughs> เฮ้ย งั้นเราก็ผ่านไปได้ง่ายๆดิ รอแมป3เลย ฮึบ ฮึบ อ๋อ อันนี้ยาก อันนี้ยาก <laughs> ตกพร้อมกันเลย ไปครับ ช้าๆแล้วกันนะ เราอย่าไปเร่งให้มาก มันก็สนุกดีนะเนี่ย โอเค ผ่านฉลุย ฮึบ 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 ต้องรอด <laughs> นี่ ค่อยๆโดด <laughs> โดดแค่นี้ก็ได้เหรอเนี่ย เริ่มยาก เริ่มห่าง เขาจะให้เราค่อยๆไป แต่เราค่อยๆไปไม่เป็นน่ะ เรา <laughs> นี่ดูสเต็ปก่อน ฮึบ สวัสดีเพื่อน ไปเลย ไปเลย มาเลย มาเลย โดด อื้อหือ ง่ายมาก ดูเราไว้เพื่อน ดูเราไว้ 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 <laughs> เกือบตก อ่ะ รอเพื่อนแป๊บนึง ได้ไหม โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน มาแล้ว มาแล้ว สุดท้ายแล้วเพื่อน สุดท้ายแล้ว เราทำได้ โอ้ย เวลาเร็วกว่าแมปแรกอีก แต่ว่าแมปที่2มันก็ไม่ได้ยากนะครับ ผมว่ามันต้องเริ่มยากแล้วก็มีอะไรใหม่ๆ มาแล้วครับ แมป3 โอ้ย ของเล่นใหม่ สปริง โอ้ย พื้นเป็นไรอ่ะ โอ้โฮอย่างช่ำ <chuckles> เหมือนพื้นเราจะแตะไม่ได้นะ เฮ้ยโอเค อันนี้ดีสปริงอ๋อ <chuckles> แต่เบรกไม่อยู่ ไหน map 3จะยากยังไง ขอดูหน่อย เฮ้ยมีพัดลมด้วย โอ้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  ใจเย็นๆไว้ มันก็แค่พัดลม อุ๊ยพื้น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 ต้องโดดไหมเนี่ยต้องโดดไหมเนี่ย อ๋อโอเคครับโอเคครับไม่น่ามีอะไรใช่ไหม โอเค ใจเย็นๆ อ๋อ <chuckles> สเต็ปยังดีเหมือนเดิม นี่โอเคได้แล้วครับ โอ๊ย ไอ้บ้าเอ๊ยตกใจหมด <chuckles> โอ้โอ้ มันโผล่มาจากกำแพงอะ มาเรามาได้จะครึ่งทางแล้ว อ๋ออันนี้ห่างมากโอเค ฮึบฮึบฮึบ นี่ไงโดนสเต็ปผมเข้าไป อะไรก็หยุดไม่อยู่ เหมือนตัวโชว์เลยโอ๊ะพื้น พื้น อุ๊ยอันนี้ไม่ได้แล้ว โอเค ไอ้บ้าเอ๊ย อืม ไปยาวๆเลยครับ ยาวๆเลยทุกคน ฮึบ ฮึบฮึบ เฮ้ยเดี๋ยว แค่นี้ไม่น่าจะ มีอะไร นี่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 โดนเต็บโดดเต็บโดดอืมนี่ไง <chuckles> อะโถ่ โอ๊ย <chuckles> ทีงี้ไม่โดด ว้าว สนุกจัดๆโอ๊ะต้องเจอผมนี่ไงเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า <chuckles> โอ้ไปต่อ โอ๊ย ไอ้ map นี้สนุกอะ นี่ <chuckles> โคตรเท่ ฮึบนี่นี่ <chuckles> เริ่มเหนื่อย แต่ว่าเราจะ เคลียร์ หมดให้ได้เลยวันเนี้ย โอเคครับผม ด่านที่3ผ่านเป็นที่เรียบร้อย ปลดล็อกด่าน4นี่เริ่มจะคอแห้ง โอ้โห มันเอาลูกตุ้มมาเซอร์ไพรส์ผมเลยรู้ว่าผมไม่ชอบ โอเค โอ้โห ของเล่นใหม่ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เอ้ย แย่ละ แย่ละ ฮึบ เฮ้ย ยาก สัมผัสได้เลย โอเค ค่อยๆไป มีมีดด้วยเหรอ ไปครับ ฉลุย นี่แหละ เอ๊ะ นี่ต้องเอาหลังเข้า <chuckles> โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย อื้อหือ อื้อหือ เมื่อกี้อะไรอ่ะ ไอ้ที่เป็นรูๆอ่ะ อ๋อ นี่ก็พัดลม ไม่มีเวลาแล้วครับ จวดแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ยไม่ถึง โอ้โห นี่ยากจริง อ๋อ โอ้โห โดนปัด อันนี้ยาก อันนี้ยาก แป๊บเดียวตายไป9แล้ว อ๋อ นี่ไง โอ้โห ผ่านแล้ว ไป <chuckles> คราวนี้มันเลื่อนได้ด้วย มันไม่อยู่ที่นิ่งๆให้ผมโดดละ อ๋อ ค่อยๆไปฮะ ไม่ปีนก็ได้ ไม่โดดก็ได้ อุ๊ย พื้นเหยียบไม่ได้ด้วย รอไม่ได้ เราจะให้ไปไง ไปยังไง มาลองดูกัน เฮ้ย ได้ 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 อ๋อ เขาให้เล่นแบบนี้ใช่ไหม ฮึบ เล็งก่อน โอเค โอ้โห อือหือ อันนี้อะไรอะ นวม อ๋อ ไอ้รูนี้กับดัก รีบผ่าน <chuckles> ให้ไวที่สุด สวัสดีเพื่อน โอ้โห เดี๋ยว นี่มัน เพื่อนไปก่อนเลย เหมือนมันจะมีทางของมันอยู่นะ เฮ้ย เพื่อนเอาว่ะ เอาว่ะ ไปด้วย อ๋อ อื้อหือ ได้ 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 โอ้โห เล็งยาก ควบคุมยาก ไม่นะ ตายไป30ละ เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ผมได้ ได้ไหม โอเค <laughs> มุดมามั่วๆนะ จังหวะผมเริ่มไม่เป๊ะแล้วทุกคน เล่นนานแล้วมัน เหนื่อย อะไรเนี่ย อ๋อ โอเค เฮ้ย ผิวอยู่แล้ว ผิวอยู่แล้ว นี่ ยะ ได้อยู่ ไม่น่ายาก เราหยุดได้แป๊บนึง ชิวๆเนี่ย ชอบอันแบบนี้มากเลย โอเคครับ ใจเย็น มันมีเร็วสลับช้าด้วยอ่ะ <chuckles> โอ้ ท่าปั่น โอ้โห ปั่นเร็วมาก <chuckles> ต้องเริ่มวางแผน อ๋อโดดขอบๆใช่ไหม ฮึบฮึบฮึบ โอเคเป็นไงล่ะ มันเป็นต้องหยุดรอเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆไม่ได้ไอเราก็ใจร้อนตลอด ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไร อุ๊ยอันนี้มีละอันนี้มีละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เกือบ คือมันมีมอไซค์มีนู่นมีนี่ด้วยผมไม่รู้ว่าผ่านในจักรยานเนี่ยมันน่าจะยากหรือเปล่า โอเคโอเค ผิวไหว easy อ๋อ ฮึบ ฮึบ go มันไม่ง่ายใช่ไหม ตายจะครบ50แล้ว โอ้ยพัดลมพัดลมพัดลม โอเค <laughs> ฮึบ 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 นี่ไง อือหือ ลำบากลำบน ลำบากลำบน กระโดด ฮึบ พุ่งไปเลย อือหือ อ๋อติด ฮึบฮึบฮึบ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้ย ห้า <laughs> ฉลุย โอเค อือหือ โอเค checkpoint ว้าว โอ้โห ทีเดียว โอเค map 4เราเคลียร์ละ โอ้ค่อนข้างยากนะทุกคน ผมตายไป78โอ้ยผมเพิ่งเห็น ยากแบบยากเลยอะ แบบค่อนข้างยากไปละ map 5นี่ผมตายไป100แน่เลย สำหรับแผนที่ที่5นี้ก็คือ ผมขอตัดมาเป็นแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันครับเพราะว่า มันค่อนข้างจะใช้เวลานานและมันก็ ยากมากๆเลยสำหรับผม หรือบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นต่อเนื่องกันมา นานแล้วมันล้าหรือเปล่า ยากกว่าแผนที่ที่ 4 มากๆเลยนะ <laughs> ก็คือผมจะยอมแพ้ตั้งแต่ 20-30% ละ คือ 30-40% เนี่ยผมก็น่าจะตายไป เป็นร้อยแล้วอ่ะ คือมันยากมากๆเลย ผมใช้เวลากับมันไปเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็ ทำสำเร็จจนได้ ก็ไม่รู้ว่าถ้าใช้มอเตอร์ไซค์หรือว่า จักรยานแปลกๆจะผ่านง่ายขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่า <laughs> ผมใช้จักรยานแบบปกติเลย เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อย ผมตายไป 396 ตัว ใช่ครับ 396 ตัว โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละ <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ